นี่นะนี่นี่นี่
เช่นเคยนะครับ เอฟ ซี การพนันเป็นสิ่งไม่ดีเด็กต่ำกว่าสิบแปดควรได้คำแนะนำอันนี้เขาเรียก X ตัวใหม่แบบไม่ต้องพายกระเป๋าทั้งซ้ายและขวานะครับ ซ้ายและขวาไม่ต้องพายกระเป๋าแต่ให้ดูไม่ได้นะครับให้ดูแต่ว่าจอเป็นจอโทรศัพท์ดูง่ายนะครับ พกไปในวงได้นะครับดูห่างจากวงสิบห้าเมตรหรือจะให้ดู Wi-Fi ที่บ้านก็ได้นะครับผมดูให้ได้นะครับผมอ่าใครที่สนใจนะครับเอาเขย่า เทได้ยิ่งดีครับเทได้ยิ่งดีเอากดเคลียร์นะครับดูกดเคลียร์ปุ๊บอ่ากดเคลียร์ปั๊บ จอสัญญาณขึ้นนะครับผมอ่ารอสัญญาณขึ้นปุ๊บอ่า อย่างนี้ไม่เห็นหลุมนะครับเอาใหม่ อ่ามันไม่ตรงกล้องอ่ากดเคลียร์ กดเคลียร์นะครับผมปุ๊บ อ่ารอภาพตัดนะครับอ่ารอภาพตัด อ่ากดเคลียร์ก่อน ปุ๊บอ่าจะมีภาพมานะครับ โอ้อย่างนี้มองง่ายนะครับ อย่างนี้มองง่ายมากเลยครับ ไฮโลจะเป็นหกนะครับเห็นไหมเป็นสามหลุมนะครับเห็นไหมหนึ่งสองสาม แต่ใครที่ดูไม่เป็นจะสอนให้นะครับเห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสามหลุมนะครับ เปิดนี้มีหกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ามันเป็นสามหลุมนะครับอ่าอ่าเขย่า อ่ายิ่งเทยิ่งดีนะครับอ่าเป็นจอโทรศัพท์ดูง่ายนะครับ อ่ากดเคลียร์ ปึ๊บหยุดปั๊บอ่ารอภาพขึ้นมานะครับ โอ้อย่างนี้ชัดเจ๋วเลยครับดูดิครับ เห็นไหมครับจะเป็นง่ามแบบนี้ จะเป็นง่ามเห็นไหมครับเป็นหลุมอย่างนี้แทงเบอร์ห้านะครับผมเบอร์ห้าอ่า ใครสนใจทักมาหลังไมค์นะครับผมมีสอนด้วยนะครับ